สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับแนวทางหวยลาวรวมวันนี้นะครับวันอังคารที่ สิบสาม มิถุนายนนะครับผม เด่นหวยลาวรวมวันนี้เด่นไปที่ เก้าแปด นะครับมากับ สองสามเจ็ดหก เก้ามาเก้าแปดครับ เก้าสอง เก้าสาม เก้าเจ็ดนะครับ เก้าหก แปดมาแปดสองครับ แปดสามครับ แปดเจ็ด แปดหกนะครับ หลักร้อยสี่ครับ สี่เก้าแปดครับ สี่เก้าสอง สี่เก้าสาม สี่เก้าเจ็ด สี่เก้าหกนะครับ สี่แปดสองครับ สี่แปดสาม สี่แปดเจ็ด สี่แปดหกนะครับชุดเน้นนะครับวันนี้วันอังคารเน้นสามชุดไปที่ เก้าแปดครับ เก้าสอง แล้วก็แปดสอง สี่เก้าแปด สี่เก้าสอง แล้วก็สี่แปดสองครับสำหรับ แนวทางหวยลาวรวมวันอังคารที่ สิบสาม มิถุนายนครับโชคดีครับ